และนี่คือ Power GVIEW หกร้อย วัตต์ เป็นสินค้ามือสองจากทางร้าน Maxcom ทู สภาพสวยๆ เนียนๆ ไม่มีฝุ่นเลยครับผม Power ตัวนี้มีสายอะไรบ้าง ไปดูกันครับ สาย ยี่สิบสี่ พิน หนึ่ง สาย สาย หก พิน หนึ่ง สาย สายต่อบอร์ด สี่ พิน หนึ่ง สาย สาย SATA ไว้ต่อ เอส เอส ดี หรือ Hard Disk อีก หนึ่ง สาย โมเลตไว้ต่อพัดลม หรือต่อไฟเลี้ยงเพิ่ม สายแปลงอีก สอง สาย เนียนๆ ไม่มีฝุ่นเลยครับผม Power ตัวนี้เป็นวัตต์แท้นะครับ ทางร้านเรามีบริการส่งผล test ให้ดูด้วยนะครับ เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้า ใครที่สนใจสั่ง Power ตัวนี้สามารถสั่งได้ทางร้าน Maxcom ทู นะครับ ใน Shopee สนใจก็สั่งเลยนะครับ Power GVIEW หกร้อย วัตต์ สวยๆ เนียนๆ ไม่มีฝุ่นเลยครับผม
ไม่มีฝุ่นเลยครับผม